ถึงแม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะกลับมาระบาดในระลอกที่ สาม แต่ชาว U2T ยังคงเดินหน้าสู้ภัยโควิดในชุมชน
สวัสดีค่ะ พวกเรา U2T นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆนะคะ ไปฉีดวัคซีนกันเยอะๆค่ะ โดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิดนะคะ ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วว่าปลอดภัย ซึ่งเป็นวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในทั่วโลก ทุกวันนี้มีคนฉีดไปแล้วมากหลายสิบล้านคนค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเราค่ะ เข็มฉีดยาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ